circle, circle วงกลม Tri angle, triangle, triangle สามเหลี่ยม square, square สี่เหลี่ยมจัตุรัส rhombus, rhombus รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน pentagon, pentagon รูปห้าเหลี่ยม โอเวโอเวรูปไข่วงรีเฮกซากอนเฮกซากอนรูปหกเหลี่ยมเฮปตากอนเฮปตากอนรูปเจ็ดเหลี่ยมออกตาโกนออกตาโกนรูปแปดเหลี่ยมนอนาโกนนอนาโกนรูปเก้าเหลี่ยม d e คก g o อนคกรูปสิบเหลี่ยม trapezoid t r a p e โ o i d สี่เหลี่ยมคางหมู star Star รูปดาว heart h e ร r t รูปหัวใจ te k i te รูปว่าว semi-circle semicircle ครึ่งวงกลม cone cone รูปทรงกล้วย diamond diamond รูปเพชร cross cross กากบาท arrow arrow ลูกศร sphere sphere รูปทรงกลม Py id, pyramid พ y Py ร a ม i d p y ร a m i d ค u b e c ค b e ลูกบาศก์สิลินเดอร์สิ n ิทรงกระบอก Crescent Cres c e n t รูปทรงพระจันทร์เสี้ยว angle, rectangle rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า Parallelogram รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน Thank you for watching ขอบคุณค่ะ